เฮ้ย ลอรี่ นี่แกรู้ป่ะ
อืม
ฉันเบื่อมากเลยนะชิดาดีของฉันนะส่งฉันมาเรียนที่เมืองไทย ดูสิข้อสอบโอเรียนอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
ก็ทำได้ไงได้แกก็พ่อคนมันรวยอ่ะ
แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยไม่กี่วันก็จะสอบกันแล้วอ่ะ
ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ไปนอนก่อนดีกว่าไหม
ก็โอนะโอเค
โอเคเลยอ่ะ
ก็ดีเหมือนกัน ฉันง่วงมากเลยอ่ะแก
นอนดีกว่า
แบบว่า สมองฉันไม่กระปรี้กระเปร่าเลยอ่ะแกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะ นอนสัก ฝันดีนะแก good night
วันนี้เหมือนกัน
นี้ลูกเด็กเล็กแดงจะรู้แนวข้อสอบการสอบไล่ไหมเล่า เป็นที่น่าหนักใจยิ่งนัก
แก นั่นเขาทำอะไรกันน่ะ
ใช่สิดูแต่งตัวสิอย่างคนสมัยแต่ก่อนเลย
หรือว่าเราจะย้อนมาอดีต
ก็ไม่แน่นะ
งั้นรีบไปดูดีกว่านะ
ไปไป
สวัสดีจ้ะป้าแย้ม
จ้าหลานว่าไงจ้านิ่มน้อย
วันนี้ฉันอยากจะให้ป้าแนะนำแนวข้อสอบไล่ให้ฉันหน่อยอะจ้ะ
เรื่องอะไรจ้าหลาน
เรื่องหลักภาษาจ้ะ
ได้เลยจ้าหลานเชิญจ้า เจ้าอะสอนยิ่งไรไม่เคยจำมัวแต่วอกแวกกับสิ่งใดอยู่เล่า
นั่นผู้ใดหรือป้า ทำไมมาแต่งตัวประหลาดเยี่ยงนัก
แก ฝากกล้องด้วยนะจะถามป้าเขาหน่อยภาษาไทยทำยังไง
โอเคได้เลย
สวัสดีจ้ะป้า
มาจากยุคไหนนี่หลาน
มาจากอนาคตนู่นละจ้ะสวัสดี สวัสดีจ้ะ
สวัสดี
เจ้าชื่ออะไรหรือ
แม่งน้อย เจ้าล่ะ
เรา ชื่อซินดี้นะวันนี้เราไม่เข้าใจมากเลยอะโอเน็ตปีนี้อะยากยากเนาะก็เลยอยากจะมาถามมาจ้ะ
ถ้างั้นเจ้าก็มาฟังป้าเราสอนพร้อมๆกับเราเลยดีกว่า
ไม่ชวนขึ้นหน่อยเหรอจ๊ะ
ขึ้นสิจ๊ะ
ได้จ้ะ ป้าจ๋า หนูไม่เข้าใจข้อนี้เลยอะจ้ะทำไมมันยากอย่างนี้อะหลักภาษาไทยอะมันมีตั้งหลายอย่างหนูก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วมันต้องทำยังไงในการทำข้อสอบอะจ๊ะป้า
ง่ายนิดเดียวเลยหลาน แค หลานขยัน แล้วหลานทำความเข้าใจตามป้านะ
จ้ะ
เดี๋ยวป้าจะบอกให้
ได้จ้ะป้า
คือว่า
คำภาษาอังกฤษในข้อใดไม่สามารถใช้คำไทยแทนได้ 1. ภาพยนตร์การ์ตูนสมัยนี้ดูแล้วไม่สบายตาเหมือนสมัยก่อน 2. เธอช่วยเช็คให้ก่อนได้ไหมว่าสินค้าที่เราจะส่งไปขายมีจำนวนเท่าใด 3. สมาชิกกำลังดีเบตกันยกใหญ่ว่าใครสมควรเป็นนายกสมาคม 4. ครูที่ดีต้องเป็นโมเดลให้กับลูกศิษย์ยึดถือปฏิบัติตามได้ เฉลยข้อ 1 ภาพยนตร์การ์ตูนสมัยนี้ดูแล้วไม่สบายตาเหมือนสมัยก่อน เหตุผล ข้อ 1 การ์ตูนไม่สามารถใช้คำไทยแทนได้ ข้อ 2 เช็คควรใช้คำว่าตรวจสอบ ข้อ 3 ดีเบตควรใช้คำว่าโต้เถียงหรือแสดงความคิดเห็นโต้แย้ง ข้อ 4 โมเดลควรใช้คำว่าแม่พิมพ์หรือแบบอย่าง
ข้อที่ 2 ตามธรรมชาติของภาษา ข้อใดไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของภาษา ตัวเลือกที่ 1 ครูประจำชั้นกวักมือเรียกเด็กนักเรียนไปเข้าแถวที่สนาม ข้อที่ 2 คำว่าบัตรเติมเงินเป็นคำผสมที่ใช้ในภาษาไทยไม่นานนัก ข้อที่ 3 ครูวิมลเล่าว่าลูกสาวอายุ2 ขวบพูดเก่งขึ้น ใช้ประโยคได้ยาวกว่าเมื่อก่อนมาก ข้อที่ 4 เด็กชายทองไม่สามารถออกเสียงคำภาษาอังกฤษที่มีเสียงตัวเอสสะกด สำหรับคำตอบในข้อที่ 2 คือ ข้อที่ 1 เพราะว่าไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของภาษา เพราะตามธรรมชาติของภาษาใช้เสียงสื่อความหมาย แต่ข้อที่ 2 ตามธรรมชาติของภาษา ลักษณะทั่วไปของภาษาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีคำเกิดขึ้นใหม่เป็นคำผสม ใช้เรียกสิ่งใหม่ๆ เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป เป็นต้น ข้อที่ 3 ตามธรรมชาติของภาษา หน่วยในภาษาประกอบกันเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นได้ตามลำดับ ข้อที่ 4 ตามธรรมชาติของภาษา ลักษณะทั่วไปของภาษาต่างๆ มีลักษณะที่เหมือนและต่างกัน เช่น ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยไม่ใช้เสียงเอสสะกด แต่ในภาษาอังกฤษใช้
ค่ะสำหรับข้อต่อไป ข้อใดไม่มีพยางค์คำตาย 1. พอประสบพบเห็นเยนเนอรัล 2. ก็ชวนกันขึ้นรถไฟครรไลจร 3. เทียมพาชีฝีผ่องทั้งสองคู่ 4. ช่างแสนรู้พอสายถือมือขยาย การที่จะทำข้อสอบข้อนี้ให้ถูกต้อง 100% เต็มนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องรู้ว่าคำเป็นคำตายนั้นเป็นอย่างไร ค่ะสำหรับคำเป็นคือคำที่สะกดด้วยแม่กง กล กลม เกย เกล ผสมกับสระเสียงยาว และมีคำที่อยู่ในรูปของอัม ไอ ไอ เอา ส่วนคำตายนะคะคำตายก็คือคำที่สะกดด้วยแม่กก กบ กด หรือจะจำง่ายๆว่ากบฏก็ได้ค่ะ และผสมด้วยสระเสียงสั้นนั่นเอง คำตอบในข้อนี้นะคะ คือตอบข้อ 3 เพราะว่าข้อ 3 นั้นถ้าสังเกตดูแล้วจะไม่มีพยางค์คำตายอยู่เลยค่ะ ส่วนข้อ 1 นะคะ มีพยางค์คำตายอยู่คือคำว่า ประสบ พบ ข้อ 2 ค่ะ มีพยางค์คำตายคือ ก็และลดค่ะ ข้อ 4 ค่ะ มีพยางค์คำตายคือคำว่าขะนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อใดสะกดด้วยแม่กดมากที่สุด 1. พระพุธเป็นโอรสของพระจันทร์กับนางดารา 2. พระพุธจัดอยู่ในดวงดาวที่เป็นเทพเจ้าแห่งคำพูด 3. มีความรู้ลุ่มลึกและฉลาดรอบรู้มีภูมิปัญญา 4. เทพบุตรองค์นี้เป็นเทพแห่งวาจาฉลาดในทางใช้คารมโวหารคำตอบในข้อนี้นะคะ คือตอบข้อ 2 เพราะว่าข้อ 2 นั้นจะมีคำที่สะกดด้วยแม่กดมากที่สุด ซึ่งมีอยู่ 3 คำค่ะ ก็ได้แก่คำว่าพุทธ จัด พูด ส่วนข้อ 1 นะคะ มีอยู่ 2 คำ คือคำว่าพุทธกับรถค่ะ ข้อ 3 นะคะ มีอยู่ 1 คำ คือคำว่าลาดค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ มีอยู่ 2 คำ คือคำว่าบุตรและลาดค่ะ
อ๋อจ้า โอเคมันเลิศมากเลยอะป้า โอเคหนูเข้าใจแล้วหนูขอบคุณป้ามากเลย
แล้วโอเคมันคืออะไรลูก
โอเคเหรอคะป้าโอเคก็จะแปลว่าตกลงแต่ในที่นี้หมายถึงว่าขอบคุณมากนะคะป้าทำให้หนูได้เข้าใจคือหนูมีสติปัญญาเลิศมากเลยค่ะป้าตอนนี้
โอเคนี่มาจากภาษาต่างประเทศใช่ไหมลูกไม่ใช่ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่จ้ะป้าป้านี่เก่งสุดยอดไปเลย very very good มากเลยจ้ะป้า
ป้ามันกับหมู ป้าดูสิจ๊ะเขาช่างพูดอะไรประหลาดเยี่ยงนัก
ไม่ประหลาดนะในยุคของเราอ่ะเขาจะพูดกันอย่างนี้ยุคของเจ้าน่ะประหลาด
ไม่นะ
ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวงั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะป้าพอดีว่าหนูพาเพื่อนมาด้วยให้มันถือกล้องไว้สงสัยต้องกลับอนาคตแล้วแหละไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าขอบคุณนะแก บ๊ายบาย โอ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โอ้ โอ้ย
เสียงอะไรอย่างแก
โอ้ย6 โมงกว่า
ต้องไปโรงเรียน
สี่ เป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูของเราในวันนี้หวังว่าคงจะได้รับความรู้กันไปไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนี้เพื่อไปใช้ในการสอบโอเน็ตที่จะถึงนี้นะคะ
แล้วเจ้าล่ะเข้าใจที่ป้าสอนไปบ้างไหมล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะป้าแย้ม
ถ้าเข้าใจแล้วก็เอาไปบอกต่อเพื่อนๆให้ได้เป็นความรู้ในการสอบต่อด้วยนะ
จ้ะป้า
ได้สิคะป้า เดี๋ยวซินดี้นะคะก็ไปกดแชร์กันใน YouTube และส่งผ่าน Facebook Twitter Line Instagram ให้ทุกคนกดไลค์ให้ได้ยอดวิวเยอะๆเลยนะคะยังไงก็ขอทุกคนโชคดีในการสอบ O-NET ครั้งนี้นะคะฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มองกล้อง
อะไรก็ว่ามา จะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวเปลทุกคืนจะเกาขาทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตา ก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร